สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube และชาวเฟซทั้งหลายเลย วันนี้สวนร่มรื่น เกษตรตามประสา กับผม ผู้ใหญ่กล้า หรือนายกล้า จะพาพี่น้องเพื่อนๆไปเที่ยวสวนเกษตร สวนผสมผสาน ของตำบลตบผูอำเภอเดช จังหวัดอุบลราชธานี ว่าที่นี่เขาปลูกพืชอะไรกันมั่งนะครับ ถ้าคอยเบิ่งเลยครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งสวนกันเลยเฮาว่าในสวนเพิ่นปลูกอิหยังเนี่ย อันนี้ก็เป็นสวนกล้วยเด้อครับ สวนกล้วยก็ปลูกในพื้นที่ประมาณไร่เศษๆแต่ว่าพื้นที่เพิ่นทั้งหมดก็ประมาณ2 ไร่กว่าๆเด้อครับเด้อแต่ว่าปลูกกล้วยนี่มันไร่ประมาณไร่หนึ่งนะครับ แล้วก็ปลูกอย่างอื่นผสมปนเปไว้นำเขาก็เลยเรียกว่าสวนผสมผสาน ก็เป็นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งของเพิ่นนะครับ รายได้เล็กๆน้อยๆก็ค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็ได้มาจากหมู่นี้นะครับ ก็สิมีอย่างนี้นะครับ นี่ครับบักนาวครับบักนาวนะครับดกบ่ครับบักนาวมีกินตลอดปีครับบักนาวมีบักม่วง มี ชมเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ อัน แม่ใหญ่กล้านี่ก็ บรรยายได้เล็กๆน้อยๆเด้อครับเด้อ แต่สิให้เบิ่งเป็นส่วนหลายครับ เบิ่งเอาครับ บักนาว บักนาวมีสองต้นครับ สองต้นนี้กินตลอดปีครับ บ่มีขาดครับ แล้งก็มี ฝนก็มี หนาวก็เหลือครับ บักกอครับผม บักกอ เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับเด้ อย่างไวเดี๋ยวพี่น้องตาลายครับ <laughs> ค่อยๆย่าง รอบๆข้างนี่ก็จะเป็นสวนยางนะครับ เป็นสวนยาง ข้างซ้ายข้างขวาสวนยางไปหมด อันต้นอันนี้คือต้นข่านะครับ ต้นมีข่าครับ ต้นข่า ต้นข่า ต้นมีข่า มีข่าครับ ต้นนี้ เพราะว่าเพิ่นจะเอาไปสานกระติบข้าวครับ สานกล่องข้าวน้อยครับ สานกล่องข้าวน้อย ข่าแม่กระติบข้าวนี่ครับ กระติบข้าวเหนียว ก็เป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งนะครับเด้อ ต้นข่านะครับ บางทีไทบ้านอื่น หรือว่าคนบ้านอื่นยังไม่รู้นะครับนะ อันนี้คือต้นข่านะครับผม ต้นข่าที่เขาเอาทำกระติบข้าวเหนียวนะครับผม นี่นะครับ ดูไว้นะครับ คนที่อื่นนะครับ คนต่างจังหวัดหรือว่าคนเมืองนะครับ ที่ยังไม่รู้จักนะครับ ว่านี่คือต้นอะไร นี่คือต้นกระติบข้าวนะครับ ต้นกระติบข้าว ถ้าเรียกเป็นภาษาก็ต้นข่า ต้นข่านะครับ เอามาเป็นสาน สานเป็นกระติบข้าว เอาไปเฮ็ดกระติบข้าวเด้อครับเด้อ เนี่ย เบิ่งเอา เว้าอีสานก็ได้ เว้าไทยก็ดี เว้าปนไปโลดครับ อันใดที่ บางเทื่อคนทางอื่นเขาก็บ่ฮู้จักครับ ภาษาอีสาน อันนี้เป็นกอไผ่ ไผ่ตงลืมแล้งครับ ตัวนี้เพิ่นมาปลูกไว้ได้ประมาณ 6 เดือนครับ ตัวนี้ ประมาณ 5 เดือน 6 เดือนครับ ตัวนี้ เพิ่นก็ปลูกไป อันนี้ก็บักนัดครับ เพิ่นก็ปลูกเป็นแถวครับ เป็นแนวรั้วครับ บักนัดอะ เป็นแนวรั้วเลย ล้มมาหว่างอันอาทิตย์ที่แล้วครับ พัดล้มเบิด หน่วยก็อยู่ข้างในพู้นล่ะครับ หน่วยมัน พู้นล่ะครับ หน่วย เดี๋ยวผมยกหน่วยให้เบิ่ง พู้นล่ะครับ หน่วยมันเห็นบ่ มันล้มระเนระนาดเลยครับ หน่วยบักหลาย ลมมาแฮงครับ พายุฝน ฝนมีส่ำกำปั้น แต่ว่าลมมีอันส่ำก้อนขี้ดินใหญ่พู้น พัดทีเดียวครับ กอไผ่เอน กล้วยหัก สับปะนัด ล้มระเนระนาดนะครับ สับปะนัด สับปะรด ต้นอันนี้ ต้นนี้ไผ่เลี้ยงนะครับเด้อ ไผ่เลี้ยง นี่ก็ออกหน่อทุกปีครับ ออกหน่อตลอด ลืมแล้งคือกันอันนี้ เพราะว่าเพิ่นรดน้ำครับ ต้นนี้ นี่ครับ ไผ่เลี้ยง ครับ มีหน่อ ขึ้นหน่อแล้วครับ ตอนนี้ไผ่เลี้ยง ขึ้นหน่อตลอดครับ เพราะว่าเพิ่นให้น้ำ เพิ่นมีสายให้น้ำ เปิดให้น้ำครับ ไผ่ตงลืมแล้ง เพิ่นปลูกไว้หลายเติบครับ เป็นร้อยครับ แล้วก็มีอันไผ่หวาน เขาเอิ้นว่าไผ่หวานอิหยังครับ ผึ้งๆ นี่ละ ไผ่หวานสายน้ำผึ้งครับ นี่ครับ ไผ่หวานสายน้ำผึ้ง เพิ่นก็มีอยู่ เพิ่นก็ปลูกไว้หลายกอเติบอยู่ครับ ก็มีกอใหญ่ กอน้อย กอว่าแต่ปลูกก็มี กอที่ปลูกแต่โดนแล้วก็มี นี่ครับ สายน้ำผึ้ง หน่อใหญ่สุดส่ำนี้ครับ หน่อใหญ่มันอวบครับ พุ้นหน่อหนึ่ง หน่อนี่ไผ่นี่กินดิบได้ครับ หน่อนี่กินดิบได้เลย บ่มีอันไซยาไนด์ครับ บ่มี กินสด กินหน่อสดได้ กัดกินกรอบๆ หวานกรอบ ส่วนต้นนี้ไผ่ 1 ปีครับ ไผ่ตงลืมแล้ง ไผ่ปีหนึ่ง รอบๆ กอเพิ่นก็สับหน่อไป เพิ่นว่าพุ้นคือกันล่ะครับ หน่อมันออกหน่อตลอด เพิ่นก็ขายตลอดคือกัน ไผ่กิมซุง ไผ่ตงลืมแล้ง เบิ่งไปเด้อครับเด้อ อันผู้บรรยายก็บรรยายบ่ค่อยถืกปานใดดอกครับ ก็ให้เบิ่งชมสวนเอา สวนร่มรื่น เกษตรตามประสาเด้อครับเด้อ สวนเพิ่น เพิ่นตั้งชื่อสวนแบบนี้ หมู่นี้ครับ ไผ่เลี้ยง ร่มรื่นดีๆ ครับ เข้ามาข้างในนี่ร่มรื่นครับผม ยุงครับ ยุงกัด <laughs> ร่มรื่นคัก จั่งใดก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมนำแหน่ นี่ครับต้นน้อยเพิ่นปลูกเอาไว้ เพิ่นบอกว่าได้ประมาณจัก เดือนกว่าๆนี่ครับเพิ่นว่าเพิ่นปลูกไว้เป็นแถวครับ เพิ่นก็เริ่มปลูกไปเรื่อยๆ เพิ่นก็เอากิ่ง จากต้นใหญ่ครับตอนกิ่งจากต้นใหญ่มา ตอนแล้วก็มา ลงหลุมเลยครับ ออกรากออกหยังแล้วก็มาลงหลุมเลย บ่ต้องเอาไป ใส่ถุงเพาะชำ เพราะว่าเพิ่นมีน้ำรดตลอดนะครับเด้อ เพิ่นบ่ได้แล้งครับ ส่วนล็อกนี่เป็น ถั่วลิสงนะครับ ถั่วลิสงถั่วดินนั่นแหละครับ เพิ่นก็ปลูกไว้ พันธุ์ราชินีครับเพิ่นว่า ปลูกไว้ต้มขาย แต่อันนี้เพิ่นว่าสิปลูกไว้เอาพันธุ์เพราะว่าเพิ่น พันธุ์เพิ่นบ่มีครับ งามบ่ครับ เพิ่นเฮ็ดแถวงามเลยครับ ตรงดิ่งเลย ต้นกล้วยมีหน่อไม้มีครับ เพิ่นปลูกเอาไว้หลายอยู่ เพิ่นก็ปลูกไว้หลายอย่างครับ เพิ่นปลูกไว้แทบจะทุกอย่าง ผักบงผักหวานผักขงผักขา มังคุดละมุดลำไยเพิ่นก็ปลูกครับ แต่ว่าคลิปหน้าครับ ผมสิลง ผักขาลง ผักหวาน คลิปนี้ผมก็สิลงส่ำนี้ครับ คลิปนี้ มะพร้าวน้ำหอม มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงตัวนี้เพิ่นก็บอกว่ามะม่วงสามฤดูครับ แต่เพิ่นว่าเพิ่นได้กินทุกฤดูครับบ่มีขาด ฤดูหนึ่งรู้สึกจะได้สองรุ่นเพิ่นนะเพิ่นว่า น้ำดอกไม้ โอ้บ่แม่นครับ โชคอนันต์ โชคอนันต์ครับตัวนี้ได้กินหน่วยสุกหน่วยสุกหวานหอมแซ่บครับ แต่เนื้อมันสิบ่เละเนื้อออกแข็งๆจักหน่อยหนึ่ง คลิปนี้ผมก็จะจบส่ำนี้เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ